นี่นะคะ ก็ เดี๋ยวเราจะดูนะคะว่าขยับได้ไหม
เขาให้เข้าไปเหรอ เขาให้อยู่ตรงนี้นะ
เดี๋ยวต้องดูก่อนนะคะ ว่าเขาจะให้ถ่ายได้ไหม นี่นะคะ โอเค เราต้องฟังนะคะ เราต้องฟังสัญญาณนะคะเนาะว่าเขาจะอนุญาตให้เราเข้าได้ไหม นะคะ น้องรักยิ้มสวัสดีค่ะนะคะ คุณธนสรนะคะ สวัสดีคุณการลงนะคะ พี่มะลินะคะ กดให้แล้วค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณ อ๋อ อย่าให้โดนทะเบียนรถ นะคะ เราก็ นี่นะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ใช่น่ะ นั่นน่ะ นี่นะคะ ก็
นู่นนู่นรถเขาจอดอยู่ตรงนู้น
ใช่ แต่อย่าไปโดนทะเบียนเขา นะคะ เราไม่ให้โดนทะเบียนรถนะคะเนาะ คือเราต้องระมัดระวังนะคะเนาะ พี่มะลิวัน คุณธนสรสวัสดีค่ะนะคะ
อือฮึ ตอนนี้รถช่องใหญ่นะคะรถช่องนักข่าวนะคะทางนี้นะคะ
นี่นะคะ ก็
ทางนี้ค่ะรถนักข่าวอยู่ทางนี้นะคะ
พี่บรรณพเฟื่องมาถึงแล้วดีใจมาก ตามเฟื่องมา
นี่นะคะ
ติดขอบพระคุณค่ะ
ตรงนี้คือนักข่าว
ขอบพระคุณนะคะ คุณวรลบขอบพระคุณค่ะ
นักข่าวแบกกล้องอยู่ทางนี้นะคะทางนี้ข้างหน้านี้
นี่นะคะก็วันนี้ได้อาศัยรถแม่มาตอมมาเนาะ เราก็ช่วยหารค่าน้ำมันกันนะคะ
อ๋อ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ๋อรถทนายเหรอ
เขาไม่ให้ถ่ายทะเบียน คือทะเบียนรถทุกคันน่ะ
อ๋อไม่ถ่ายทะเบียนรถทุกคัน
นี่นะคะ ก็มารถใครมารถแม่มาต่อยค่ะ มารถแม่มาต่อยนะคะ ตอนนี้ก็ลุงนะคะ ก็เดินไปแล้วนะคะ เห็นลุงไหมคะกำลังเดินขึ้นไปแล้วนะคะ น้องป้าแตนด้วยนะคะ แล้วก็มีชีสนะคะเนาะ ตามด้วยนะคะ น้อง น้องนะคะเนาะ
มีน้อง
นี่นะคะ ลูกของลุงพลป้าแตนนะคะ
ๆมีน้องๆมีทนายนะคะ
นี่นะคะ
มีทนาย
คุณวันลบขอบพระคุณนะคะ ค่ะ คุณกาหลงนะคะ
แล้วก็มีของป้าแตนนะคะ
ค่ะรักยิ้มนะคะคุณสุเทพสวัสดีค่ะ แอดเฟื่องขอแซวหน่อย เกาะรถใครไปเพราะไปกันเยอะ ฮ่าฮ่าฮ่าเกาะรถแม่มาต่อยค่ะ แม่มาต่อยนะคะ
ทนายใส่กางเกงสีขาวนะคะ
นี่นะคะ อ๋อ นั่นทนายตั้มใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นุ่งเกงสีขาว โอ
ทนายตั้ม้ใส่กางเกงสีขาวใส่หมวกนะคะ
นี่นะคะ โอ้ย โทรศัพท์แอดน่ะ
ลุงพลใส่เสื้อลายเกงดำป้าแตนใส่เสื้อ อยู่ที่ม้ากรีนไลน์นะคะ
เนาะม
อยู่ที่หน้ารถัตู้
นมัวเนาะเดี๋ยว หนูนาเดี๋ยวพี่ขอแทรกตรงนี้หน่อย ขอ นี่นะคะก็ นี่นะคะ น้ำพิมพ์ปู่วันลบนะคะ ค่ะคุณวันลบนะคะแพ้คนนั้นเขามามอไซค์ด้วย55เขาไม่รอรถ โอ้ใครจะมามอไซค์ก็มาเถอะนะคะเนาะ
อยู่ที่รถตู้นะคะ
ก็คือมันต้องนึกถึงอุบัติเหตุความปลอดภัยด้วยนะคะเนาะ เนาะแอด คือเนาะใคร ดีแล้วแหละเนาะ ดีแล้วแหละ ใครอยากมาก็มาเนาะ คือถ้าเข้ามาได้ก็ให้เข้ามาได้นะคะเนาะ นะคะ เนาะ คุณสุเทพคุณประสิทธิ์สวัสดีค่ะนี่นะคะก็ ขอบคุณนะคะคุณประสิทธิ์สวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะ เนาะ แอดก็